สวัสดีค่ะทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านคะดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะเด่นท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสิ่งที่หวังและตั้งใจทำจะสำเร็จนะคะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันได้เลยค่ะ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่14พฤษภาคม ขออภัยนะคะดาวอาทิตย์ย้ายวันที่14เมษายนถึงวันที่14พฤษภาคมปี2568ค่ะพอเริ่มต้นคลิปนี้ก็พูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียวกราบขออภัยด้วยนะคะ1เดือน ของการย้าย ของดาวอาทิตย์ครั้งนี้และที่สำคัญนะคะดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะ ท่านจะเกิดโชคลาภเกิดความสำเร็จดาวมาส่งเสริมท่านโดยตรงนะคะฉะนั้นหลังจากวันที่14เมษายนเป็นต้นไป บางท่านจะได้บุกเบิกริเริ่มทำอะไรใหม่ๆแน่นอน ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านได้ศึกษาหาความรู้มาดีแล้วกำลังทำสิ่งใดอยู่ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ งานดีขึ้นค่ะมีความรื่นไหลมากขึ้น สติปัญญาเปิดไอเดียใหม่ๆเข้ามาท่านใดนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ไอเดียและความคิด นักออกแบบ ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดคือพูดได้ง่ายช่วงนี้โอ้โหไอเดียเข้ามาดีมากคิด พูดคล่องคิดไว คนจะชื่นชมและคนจะติดใจในตัวท่าน บางท่านที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เข้าวัดทำบุญ ทำแต่งานช่วงนี้ตรงกันข้ามเลยค่ะ ท่านจะทำบุญเข้าวัดเข้าวาบ่อยขึ้นบางท่านถึงขั้นที่ว่าปลีกวิเวกถือศีลกันเลยทีเดียว ถือศีลชั่วคราวท่านจะได้ใกล้ชิดพระผู้ใหญ่จริงจังกับการศึกษาธรรมะมากขึ้นเรียกว่าหนีจากเรื่องร้อนๆในชีวิตหันหน้าเข้าพึ่งพระพิงศาสนาเข้าวัดปฏิบัติธรรมจากที่ไม่ค่อยได้สวดมนต์ก่อนนอนก็หันมาสวดมนต์ก่อนนอนหาที่พึ่งทางจิตใจนั่นเองนะคะ ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะชาวลัคนาและชาวราศีธนูหากไม่ใช่เรื่องของการงานก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ ท่านจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะ และการเดินทางของท่านจะได้รับข่าวดีมีโชคมีลาภการเดินทางจะไกลขึ้นนะคะ เช่นบางท่านอาจจะเป็นการเดินทางข้ามจังหวัด หรือว่าอาจจะได้ไปเมืองที่ท่านยังไม่เคยไป หรือบางท่านอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศ มีการเปลี่ยนที่นอนหรือเปลี่ยนที่อยู่อาศัย ย้ายจากอีกที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งย้ายที่นอนชั่วคราว บางท่านย้ายจากห้องเช่าไปอยู่บ้านของตัวเอง หรือย้ายจากจังหวัดหนึ่งไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งก็มีด้วย ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ท่านจะมีความกล้ามากขึ้น มีความกล้าจริงๆมีความกล้าตั้งใจจริง เอาจริงเอาจังมากขึ้น มันเหมือนกับว่าท่านคิดใหม่ทำใหม่ กล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองหรือว่าเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงตัวเองหันมาเอาใจใส่ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองดีขึ้น ทำเพื่อตัวเองและเป็นคนที่จิตใจดีด้วยชอบช่วยเหลือผู้อื่น ท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นหลายเรื่อง เหมาะแก่การเปิดตัวสินค้า แบรนด์สินค้าหรือหากค้าขายก็เหมาะแก่การโปรโมทสินค้านะคะ ไอเดียไหนที่ท่านคิดว่าทำแล้วลูกค้าจะสนใจ และท่านจะต้องขายได้มากกว่าเดิมให้ลงมือทำได้เลยค่ะ แต่ว่าอย่าเอารัดเอาเปรียบนะ ให้ท่านซื่อสัตย์ต่อสินค้าของท่าน มีตำหนิก็บอกมีตำหนิ นะคะ ไม่ดีตรงไหนบอกไปเลยค่ะ ถ้าท่านนั้นกล้าที่จะเปิดใจ ลูกค้าก็จะให้ใจท่าน ขายได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้ ขอเพียงอย่างเดียวให้ท่านมีความซื่อสัตย์ต่อสินค้าต่อลูกค้า มีโชคลาภจากการเดินทาง ถ้าอยากไปไหนท่านจะได้ไปนะคะ และที่สำคัญท่านจะได้ไปสถานที่ที่ท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อนไปแล้วมีความรู้สึก หรูหราอลังการนะคะ ได้เปิดหูเปิดตาทำอะไรก็ตามหากติดขัดมีปัญหาท่านจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย แม้ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ สายคอนเทนต์รับจ้างรีวิวสินค้ายูทูบเบอร์ วิวปังผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแน่นอน มีคนเข้ามาจ้างงานจ้างรีวิวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ยิ่งทำยิ่งได้ค่ะ ยิ่งเหนื่อยยิ่งดี อย่ากลัวความเหนื่อยยากลำบาก อย่ากลัวอุปสรรคนะคะ เพราะสิ่งนี้ท่านจะได้สัมผัสแน่นอน แต่ผลงานของท่านโดดเด่น ถึงแม้ว่า ท่านนั้นค่อนข้าง ที่จะ คือพูดได้ง่ายนะคะ ที่ผ่านมาโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำผลงานโดดเด่นนะคะ ผลงานดีด้วย แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยจะเห็นคุณค่า เจอเด็กเส้นตัดหน้าบ้างละ แต่ว่าดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ ท่านจะกลับมาโดดเด่น ผู้หลักผู้ใหญ่จะเปิดโอกาสให้ท่านได้รับผิดชอบโครงการโครงงานใหญ่ๆ เป็นโครงการโครงงานที่ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ขอบอกล่วงหน้าเลยนะคะว่างานยากงานหินได้สัมผัสแน่นอน เป็นงานที่ท่านจะได้โชว์ศักยภาพเต็มที่เรียกได้ว่างัดความรู้ทั้งหมดที่มีเพื่อทำงานนี้หรือว่าโปรเจกต์นี้กันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามท่านจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะคะ ค้นพบเส้นทางการทำงานใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้ความรู้ใหม่ๆและเป็นสิ่งที่ท่านนั้นสามารถนำไปต่อยอดหรือว่า ต่อยอดงานหรือว่าการทำงาน ต่อยอดทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาจจะเป็นอาชีพหลักสำหรับบางท่านในภายภาคหน้าก็ได้ 14 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ หากท่านทำดีท่านจะได้ดี ใช้คำนี้จะฟังง่ายและเข้าใจง่ายนั่นเองนะคะ ไม่ต้องตีความมากเนาะทำดีได้ดีแน่นอนค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่หากท่านทำไม่ดีนะคะ ต้องขอเรียนตามตรงถึงคราวที่ท่านจะเกิดความวุ่นวาย ผู้หลักผู้ใหญ่มองข้าม ขาดลามาสายบ่อยๆ ไม่ค่อยจะเอาการเอางานนะคะทำไปวันๆ ไม่ดีแน่นอน เดือดร้อน มีคนจ้องมองท่านอยู่นะคะทำงานให้เต็มที่ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเอง สิ่งใดที่ทำแล้วคนจะเห็นคุณค่าให้ท่านลงมือทำ สิ่งใดที่ทำแล้วจะเป็นประโยชน์กับตัวเอง ให้ท่านลงมือทำ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆ อีก2เรื่องนั่นก็คืออารมณ์และความคิด อย่าใจร้อนวู่วามนะคะ จะทำอะไรคิดแล้วค่อยทำ คิดให้นานๆ ให้มีสติอยู่ตลอดเวลาละเอียดรอบคอบและรัดกุม หากท่านไม่ประมาท ท่านจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน งานไม่น่าจะสำเร็จก็สำเร็จ เงินไม่น่าจะได้ก็ได้ คนโสดหากมีคนคุยระวังจะทะเลาะกัน อาจมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิด หรือความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะถึงขั้นต้องหยุดความสัมพันธ์ชั่วคราว ฉะนั้น ให้ท่านค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะคะ ถ้าอีกฝ่ายร้อนมา อีกฝ่ายจะต้องเป็นฝ่ายเย็น เป็นน้ำเย็น เป็นน้ำแข็ง ใช้คำนี้เลย อย่าแรงใส่กันเด็ดขาด ยอมกันบ้าง อย่าเอาชนะกันเลยนะคะ ท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจในวันข้างหน้า เหมาะแก่การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแต่อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ชาวลัคนาชาวราศีธนู โดยเฉพาะเวลาที่มีคนตักเตือน และคนที่ตักเตือนท่าน ในช่วงดาวอาทิตย์ย้ายนี้ มักจะเป็นคนที่เขารักและหวังดีกับตัวท่านจริงๆค่ะ หากเป็นสายทำคอนเทนต์อาจจะมี คอมเมนต์ที่ แนะนำนู่นนี่นั่นนะคะ เป็น FC ตัวยงให้ท่านฟังเขาบ้าง อาจจะเป็นคำเตือนที่ดูไม่ค่อยดีสำหรับมุมมองของท่าน แต่ คำเตือนนี้หากท่านลองนำมาคิดและทบทวน อาจจะเป็นสิ่งที่ป้องกันท่านได้ ท่านอาจจะหลงผิดหากไม่มีคำเตือนนี้เข้ามา ฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามอย่าคิดเร็วทำเร็วจนเกินไปอย่าเอาแต่ใจตัวเอง หากมีคนเตือนให้ฟังนะคะ จะเกิดผลดีกับท่าน ท่านจะได้มากกว่าเสียแน่นอน เพราะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใจร้อนปากไว พูดตรงเกินไปไม่ค่อยถนอมน้ำใจคนฟัง ไม่พอใจสวนกลับ ฟาดกลับทันทีจริงหรือไม่ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้ ระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดระวังคำพูดจะทำให้คนเข้าใจผิดนะคะระมัดระวังเอกสารติดขัดมีปัญหาเอกสารหลุดตกหล่นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขขอให้ท่านเพิ่มความละเอียดรอบคอบในการทำงานให้มากขึ้น คนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือนำข่าวดีมาให้แต่อยากให้ท่านใจเย็นๆห้ามทะเลาะกับคนรอบข้างบุตรหลานจะทำให้ท่านมีความสุขมีบ้างนะคะที่เขาอาจจะทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วท่านจะมีความสุข เมื่อท่านได้อยู่ใกล้ชิดบุตรหลานมีดวง จบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆรายรับของท่านเข้ามาดีแต่ว่ารายจ่ายยังคงสูงนะคะดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีธนูท่านจะได้ รับสิ่งดีๆ อย่างน้อยๆ3เรื่อง 1นะคะถ้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะเกี่ยวกับการงานหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัว ให้ท่านลองสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้ว่าท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงหรือไม่นะคะมีข่าวดีๆเรื่องงานเข้ามาจริงไหมข้อ2ค่ะการเงินของท่าน ถือว่ารายรับเข้ามามากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วง1เดือนนี้รายรับเข้ามามากแต่ต้องทำใจนิดนึงค่ะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานและเรื่องราวภายในบ้านค่อนข้างที่จะสูงเหนือสิ่งอื่นใดนะคะหากติดขัดมีปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออก ข้อ3บุตรหลานหรือว่าคนในครอบครัวบางคนจะทำให้ท่านมีความสุข มันก็จะมีอยู่บ้างที่คนในครอบครัวทำให้ท่านอึดอัดใจแต่จะน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมา ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านจะสบายใจกับคนในครอบครัวมากขึ้น นะคะไม่ค่อยคิดเยอะคิดมากไม่ค่อยหงุดหงิดโมโหเกี่ยวกับคนในครอบครัวสักเท่าไหร่ในช่วง1เดือนนี้ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขหากแม้นคิดระหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ